มื้อนี้ก็เก็บเห็ดคือเก่าพี่น้อง ฝนตกมื้อเช้านี่ก็เข้ามาก็ได้เห็ดดอกงามอยู่คือเก่าจ้ะ อุ้ย ขึ้นเป็นคู่งามคักจ้ะพี่น้องจ๋า สองสามมื้อน่ะมันแห้งหลาย มื้อวานนี่ฝนตกเห็ดก็เลยงามพี่น้อง ไปจ้ะ เอาเห็ดไปขายกัน ป๊าด มื้อนี้ก็เห็ดเต็มป่าอีกคือเก่าพี่น้อง โอ้ย ถิ่มมีด มีดสิเสียอีกซะละ เห็ดเต็มป่าคือเก่า ตัวโพโวเพ่ๆอยู่ เอา แนมเห็นบ่นี่ โอ้ย เละหมด บีบจนเละ ขามันเน่า เห็ดดอกงามหายพี่น้อง โอ้ย ขาวจั๊วะ อันนี้ดอกหนึ่ง ดอกน้อยๆ อันนี้เฒ่าแล้วนะจ๊ะ คนละพันธุ์ มื้อนี้พ้อแต่ของใหญ่เด้อพี่น้อง ปาดโธ่ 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 ใหญ่โพดโพอลังการ อุ้ย สี่ดอกนี่แหม คืองามแท้ล่ะ ดอกนั่นเฒ่า ดอกนี่ก็เฒ่า ดอกนี่ก็เกือบเฒ่า เห็ดแล้งเฒ่าไว เอา สวยอยู่พี่น้อง ได้สี่ดอกหม่องนี่ ไป ยะ กลุ่มนี่แหมพี่น้องจ๋า กลุ่มนี่แหม สองดอก อุ้ย ขาวจั๊วะพี่น้อง สามดอก ดอกนี้ได้ขา สี่ดอกเฒ่า ห้าดอก หกดอก ยุ่มนี่ได้หกดอกพี่น้อง โอ้ สุดยอด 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 ได้เบอร์หนึ่งหลายดอกอยู่ เห็ดใหญ่ไวคักพี่น้องจ๋า ก็สวยอยู่จ้ะ โตไวมาก ขาใหญ่อวบอัน ก็บ่เป็นหยังจ้ะ ก็ได้ราคาคือกัน ดอกตุมุติมิก็มีอยู่เด้อจ้า บ่แม่นบ่มี อิหยังมาขวดนี่ อันนู้นไม่ใช่ พู้นดอกหนึ่ง อ่ะ นี่ดอกหนึ่ง ดอกนี้ก็สวยนะจ๊ะ พู้นขาวจั๊วะพี่น้อง สองดอก สองดอกตุมุ โอ้ งัดบ่ออก หัวหลุดอีกซะ สามดอกเด้อพี่น้อง เห็ดเบอร์หนึ่งนี่สามดอก ตุมุติมิ สวย ดอกนี้ก็สวยนะคะ แต่ว่าทรงสิเฒ่าแล้วพี่น้อง โอ้ บ่เฒ่าจ้ะ ได้เบอร์สาม สวยๆเลย ดอกนี้สวยหรือเปล่า ดูสิ เฒ่าแล้ว โอ้ย ฮากอยู่ไส ดอกนี้ได้เบอร์สองนะคะ ยา แนมเห็นเห็ดบ่พุ้นพี่น้อง ตุมุติมิอยู่ หนึ่งดอก สองดอก สามดอก สี่ดอกพี่น้อง ว้าว ว้าว ได้แต่เบอร์สองนะคะ เปลี่ยนมือกล้องก่อน แดดดีแต่เช้าเลยจ้ะมื้อนี้ อืม ดอกนี้น่าจะได้เบอร์หนึ่ง ได้เบอร์หนึ่งดอกเดียว เอาเถอะ เอาเถอะ ปิดรู มีอีกดอกหนึ่ง ดูซิว่าเธอจะเป็นแบบไหน แน่นปึก แน่นปึกขาใหญ่ มาสิได้เต็มถังตะไว้แถบาดนี่ เข้าป่านี่ ป่านี่เห็ดขึ้นเป็นจุ่มเป็นจุ่มอยู่พี่น้อง เออ เขาเจ้าตัดป่า คนคิดว่ามันอาจจะบ่ขึ้นเห็ดเนาะ แต่มันก็ขึ้นจ้ะพี่น้อง ป่านี้เห็ดเยอะเหมือนกันนะคะ เห็ดเยอะเหมือนกันนะคะ กล้องก็เอียงไปเอียงมาอยู่พี่น้องจ้ะ ฟ้าวนำเห็ด ป่านี่เห็ดขึ้นเป็นจุ่มเป็นจุ่มอีหลีพี่น้อง สามดอกอ่อนๆ สามดอกอ่อนๆ สี่ดอกบาน ตรงนั้นเขามาเก็บแล้ว นี่มันเป็นป่าเห็ดเก่าจั่งใดเห็ดมันก็ขึ้นพี่น้อง แปนปานใดก็ขึ้นเด้อจ้ะ เพราะว่าเห็ดอยากขึ้นหลาย เอาขาอยู่ไส ดอกสวยทั้งนั้นเลย จะมีแต่ดอกสวยๆ แสดงว่าเขามาเก็บมื้อเว้นมื้อนี่พี่น้อง ฮอยเก็บก็มีอยู่ ป๊าดพี่น้อง แล้วเบิ่งเห็ดมันอยากขึ้น แปนเอิดเติดอยู่นำอันทางย่างจั่งซี้ ขึ้นเป็นจุ่มเป็นจุ่มอยู่ อุ้ย นั่นหัวหลุด โอ้ย นั่น มีแต่หัวหลุด ห่วย มันก็ดึงยากแท้ละ เอามีดงัดเอาพี่น้อง หัวมันหลุดหมด โอ้ย ตายแล้ว ได้แต่หัว เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งพี่น้อง มานำกันเลย เห็นบ่ผุนมันขึ้นน่ะ พี่ พี่แม่นหมด อู้น่ะเห็นบ่จ้ะเป็นซุ่มเลย เดี๋ยวยายฉิมเอามีดไปวางก่อน นี่นะพี่น้อง สิว่ามันโพดว่ามันอยากขึ้นน่ะ เป็นซุ่มแบบนี้เลยจ้ะ เอามีดงัดเอาพี่น้อง คันบ่งัดบ่ได้ คันบ่เก็บคนก็เหยียบเด้นี่ เพราะว่าเขาอั่นพาอั่นหมามาย่างตอนแลงๆ งัดเอาแบบนี้เลยพี่น้อง บ่ซั้นบ่ได้หัว ได้แต่บ่ได้ฮาก ได้แต่หัว ยายฉิมสิเก็บเอาหมดจ้ะดอกน้อยๆอ่อนๆนี่สิเอาไปกินเอง พู้นน่ะมันขึ้นแบบ อื้อ ดอกอ่อนๆก็เต็มเลยพี่น้อง ตุมุติมิอยู่ ผุขึ้นน่ะ โอ้ ได้ฝน ได้ฝนมื้อวานพร้อมเด้นี่พี่น้อง เบิ่งเอาโลดจ้ะ งัดเห็ด ว้ายเนาะ แล้วเบิ่งนั่นพี่น้อง คันมันดอกใหญ่นี่ บาด คักแน่หลาย เก็บลูกมันแล้วก็มาเก็บแม่มัน ขางามอยู่พี่น้อง ดอกเท่าไม่เป็นไรแต่ขาก็สวย เอาเอาแต่ขา เบิ่งพู้นน่ะพี่น้อง อยู่หน้าชายหาดมันก็คือ <laughs> โอ้ย เห็ดอีหยังมาอยากขึ้น เห็ดอีหยังมาอยากขึ้นแฮงแท้ ได้อีกบ่ขา ป๊าด เห็ดเพิ่นอยากขึ้นแฮงเนาะ บุ่นดอกอ่อนๆเต็มอยู่ ขาขาวจั๊วเลยมองหั่น แต่ว่าทรายมันหลายพี่น้อง ปัดกันมาเยื่องมายืด พู้นน่ะอีกดอกหนึ่งอ่ะ โอ้ เพิ่นอยากขึ้นหลายอยู่หน้าริมทะเลสาบ เอ้ย เห็ดแหม แต่ว่าขึ้นอยู่แก่ฝั่งนี่พี่น้อง ป๊าด หมากอันปัวลูกกาก็สวยหลาย เห็นบ่นั่นจ้ะ โอ้ย สวยงาม ตามท้องเรื่อง นั่นอีกดอกหนึ่งพี่น้องเอ้ย ดอกบักใหญ่บักเต๋อมาหลีขึ้นอยู่ เอาขามันเด้อนี่ ขามันทรงสิใหญ่ ว้ายใหญ่อีหลี ขาใหญ่อีหลี ได้ครึ่งโลเลยขานี่ เอ้ย ขึ้นอยู่ริมทะเลกะดอ อ้า เหลียวเบิ่งป่านี่พี่น้องเอ้ย เห็ดมันอยากขึ้น ขึ้นคักขึ้นแน่ ปื้ย ขาแม่ มีแต่ขาอวบๆใหญ่ๆพี่น้อง ซุมเจ้าเบิ่ง โอ้ย ตายแล้ว เบิ่งพู้นน่ะ เอ้ย ดอกนี่แม่คือสวยแท้ เบิ่งพู้นน่ะ โอ้ย พี่น้องจ๋า คือสวยแท้ เห็ดจ๋าเห็ด โอ้ย ตายแล้ว สี่ดอกพายโซน น้องเบิ่งดอกเห็ดจ้ะ ขาเห็ด กำบ่หุ้มเลย ป่านี่เห็ดขึ้นคักขึ้นแน่ อุ้ย คักหลายคักหลายพี่น้อง สี่ดอกนี่ แนมเอาโลดพู้น อุ้ย ขาแหม อวบอันอย่างบักคักจ้ะพี่น้องจ๋า ขาวจั๊วะขาวจั๊วะพู้นน่ะ โอ้ย สวยงามอีหลี ดอกนี่ทรงสิเน่าจ้ะ แต่ขานี่แน่นปึก โอ้ย ได้แล้วได้แล้ว เอิ้ด เห็ดมันแหม อยากขึ้นคักอยากขึ้นแน่ ขึ้นบ่บรรยะบรรยังเลยพี่น้องจ๋า ป่านี่ สุดยอดอะ สุดยอดเลยจ้ะ พู้นน่ะ มีแต่ขาใหญ่ๆ อวบๆ โอ้ย มีแต่ดอกงามๆ แล้วเบิ่งเต็มหมดแล้วนี่ สิใส่ไสนี่ สิเอาไปใส่ไสนี่พี่น้อง โอ้ย ป่าก็เป็นแปนจั่งซี้ เห็ดป่านี่แหม เกิดบ่มีการยั้งเลยพี่น้องเอ้ย เกิดบ่บรรยะบรรยังเลย คือมันอยากเกิดหลายน่ะ ป่าเป็นแปนโล่งๆ ปานใดก็ขึ้น โอ้ย ขาแม่ตาเสียดายแท้พุ้น ขาอยู่ใต้ขี้ดินพุ้น โอ้ย พี่น้องเอ้ย เบิ่งป่าเป็นแปนจั่งซี้ เห็ดมันขึ้น สามดอกนี้อย่างสวยเลย ทุกคนดูนะคะ ขาขาวจั๊วะ นู่นอีกสองดอก ว้าว พี่น้อง อื้อหือ นะ ขึ้นคู่แฝดเลยตรงเนี้ย โอ้ย สามดอกนี้อย่างสวยทุกคน ละเบิ่งจ้ะ ถอนออกมาขายาวขาวจั๊วะ ขายาวขาวจั๊วะเลย สวยงามมากนะคะ สามสีพี่น้อง สี่สีพี่น้อง นี่นะคะ สวยงาม มาอีกแล้ว มาอีกแล้วนะคะ มาขายเห็ดอีกแล้วทุกคน เอ้ย เขาเจ้าคือเห็ดงามแท้ โอ้ย ละเบิ่งของข่อยเนี่ย ดำอกหยองอยู่ เขาเจ้าสวยงามมากเลยพุ้นน่ะ เห็ดเบอร์หนึ่งอะพี่น้อง เห็ดยังหลายอยู่จ้ะ เมื่อคืนฝนตก มื้ออื่นนี่เห็ดสิเต็มป่าเลย อันนี้เบอร์สองคือเก่าจ้ะ มื้อนี้เบอร์สองได้สองลัง เบอร์สามเพิ่นยกหนีเบิดแล้ว ของขี้ฮ้ายเพิ่นเอาไปเสี่ยงแล้ว วันนี้ได้สี่สิบยูโรเอง โอ้ ได้ค่าน้ำมันหน่อยหนึ่ง ไปจ้ะ รับตังค์แล้วกลับบ้าน